Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สวัสดีเช้าวันศุกร์ครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมเช่นเคยนะครับ ผมจะได้นำเอามีด สไตล์แบบบ้านๆนะครับ ทั้งของมีดหลวงพ่อเดิมและมีดหลวงพ่อรุ่งมาให้กับพี่น้องได้ชมในวันนี้นะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวนะครับ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผม อยากจะรู้จักกับผมนะครับ ก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก ท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลย แล้วก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ แต่หมายเหตุอย่าถามเรื่องเก๊แท้เก่าใหม่ใช่ไม่ใช่อะไรพวกนี้ไม่ต้องถามนะครับ มันไม่มีประโยชน์แล้วผมก็ไม่ตอบด้วยนะครับ พี่น้องที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ อ่ะเรามาชมมีด มีดหลวงพ่อเดิมนั้นได้สร้างออกมาหลายรูปแบบนะครับ หลากหลายรูปแบบมากนะครับ สร้างแบบเป็นที่เขารู้จักกันเป็นมาตรฐานก็คือแหมทางพยุหะนะครับ การทำฝักทำด้าม อ่าแล้วก็พวกแหมรัด อ่าแบบทางพยุหะนะฮะแบบนั้นก็จะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมนะครับ แต่ก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับที่ สร้างกันออกมาก็คือออกมาใช้เองนะครับ แบบชาวบ้านที่เขาไม่มีเงินมาก เมื่อไม่มีเงินมากนี่เขาอยากได้ของหลวงพ่อเดิม อยากได้วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมก็คือ ทำกันแบบสไตล์บ้านๆนะครับ ลดความสลับซับซ้อนทางโครงสร้างของมีดออกไปนะครับ ก็ จะได้มีดแบบสไตล์แบบชาวบ้านนะครับ ทั้งยุคต้นยุคกลางยุคปลายพวกนี้มีหมดนะครับ <coughs> มาเริ่มต้นจากมีด เล่มนี้นะครับ เนี่ย มีดเล่มนี้ผมได้มาจากทางแถวตาคลีนะครับเนี่ยทางแถวตาคลีจากชาวบ้านแถวตาคลีนะครับ เป็นมีดด้ามงานะเป็นมีดด้ามงา ของหลวงพ่อเดิมนะ ตรงนี้รัดด้วยแหมเงินนะครับรัดรัดปลอกเนี่ยด้วยเงินเก่าเงินโบราณนะครับ ส่วนโลหะรัดฝักนี่ก็จะเป็นพวก ทองเหลืองนะฮะเป็นพวกทองเหลืองไม้ก็จะเป็นไม้พยุงนะครับ ไม้พยุงด้ามก็เป็นงาเนี่ยในลักษณะแบบนี้นะครับ มีดด้ามนี้ยาวสี่นิ้วครึ่ง นะครับยาวรวมเนี่ยสี่นิ้วครึ่งนะครับ เนี่ยประมาณเท่าๆกับปากกาเองนะครับสี่นิ้วครึ่งเล็กๆนะประมาณนี้เล็กมากนะครับ เอ่ออีกเล่มหนึ่งเป็นมีดของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ มีดเล่มนี้ยาวประมาณห้านิ้ว ยาวประมาณห้านิ้ว ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าที่รัดฝักนะครับเป็นพวกอลูมิเนียมขาบินโตนะครับเป็นพวกอลูมิเนียมขาบินโตเราจะเห็นว่าเป็นไม้พยุงเหมือนกันนะครับ อ่าเป็นไม้พยุงเหมือนกันแล้วก็เป็นด้ามงา แล้วก็พวกนี้ก็ ทำเป็นพวกอลูมิเนียมหล่อนะครับอลูมิเนียมหล่อรัดด้ามนะครับ ก็เป็นมีดที่มีความโชคโชนนะถูกใช้กันมาอย่างโชคโชนเลยนะครับ ทั้งสองด้ามผมจะเอามาเปรียบเทียบให้กับพี่น้องได้ชมนะครับว่ามีดหลวงพ่อเดิมสไตล์แบบบ้านๆกับมีดหลวงพ่อรุ่งนะครับซึ่งเป็นมีดขนาดเล็กนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเวลาเรา ไปเจอในสถานที่ต่างๆเราก็จะได้ เก็บสะสมได้ถูกนะครับมีดหลวงพ่อเนี่ยนะครับ เนี่ย ความเก่าความแห้งของไม้ความเก่าของโลหะอะไรพวกนี้นะครับ มีดอย่างนี้เป็นมีดที่เขา ใช้มานะครับเป็นมีดที่เขาใช้มา วิธีการพิจารณาก็คือพิจารณาพวกงาเก่าพวกนี้มันมีความเก่าตามธรรมชาติไหมเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ เก่าตามธรรมชาติเลยมีการลั่นการล้าว เดี๋ยวขอซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ บริเวณนี้ก็ผุ บริเวณนี้ผุเนี่ย รอยคราบใครอะไรพวกนี้นะนี่เห็นไหมครับดูเงินเนี่ย ดูเงินเก่านะครับ เนี่ยดูเงินเก่าดูงาเก่าฉ่ำเป็นน้ำผึ้ง มีพวกฝุ่นพวกละออง นะครับ เนี่ยเข้าไปอุดอยู่ตามรอย ความร้อนของอากาศเนี่ยความร้อนของอากาศเนี่ยมันทำให้ผิวของงานี่แยกแยะได้นะครับ แยกแยะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนเงินนั้นเขามีพวกตะกันพวกสนิมของเงิน ปรากฏให้เราเห็นว่าเป็นเงินเก่านะครับเงินลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้มีอายุเกือบเกือบร้อยปีแล้วนะครับ เนี่ยเงินพวกนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ลักษณะมีดด้ามนี้ เคยถูกพวก น้ำมันนะฮะน้ำมันรักษา รักษาพวกคราบสนิมนะครับ เราจะเห็นว่ามีดด้ามนี้เนี่ยเป็นเหล็กออกขาวๆหน่อยนะครับ แต่ก็มีคราบใครของ เนี่ยของความผุ ความเป็นทรายอยู่บนผิว นะฮะ นี่ไหมครับ เดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่งนะ เนี่ยเราจะเห็นว่าพวกสนิมขุม เห็นไหมครับสนิมขุมกัดกินผิวเนี่ยนะครับ ถ้าไม่รักษาไว้ให้ดีนี่ เนี่ยสนิมขุมพวกนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ไม่ได้รักษาไว้ดีๆเนี่ยอาจจะกัดกร่อนลึก นะครับสนิมขุมนี่ก็บ่งบอกถึง ความเก่าของโลหะนะครับสนิมขุมเนี่ยนะบ่งบอกถึงความเก่าของโลหะ เพราะโลหะพวกนี้เนี่ยมันมีอายุ แปดสิบ เก้าสิบ ปีร้อยปีเนี่ยนะ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยพวกสนิมขุมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตามผิวเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นเหล็กเก่ามากนะครับ แล้วก็เป็นมีดยุคต้นเนี่ยกรรมวิธีในการตอกมือนะ เห็นไหมครับเป็นเสี้ยนเป็นอะไรพวกนี้นะ นี่นะครับ เนี่ยเป็นมีดที่ดูง่ายนะครับ เฉพาะใบนี่เฉพาะใบมีดเนี่ยน่าจะประมาณสัก ใบมีดเนี่ยสองนิ้วครึ่งเองนะครับ ยาวรวมด้ามและฝักนี่สี่นิ้วครึ่งเนี่ยเป็นมีดขนาดเล็กเนี่ยพกติดตัวเหมาะสำหรับสุภาพสตรีที่จะใส่กระเป๋าเครื่องสำอางไปไหนมาไหนได้นะครับเล็กๆผู้ชายเราก็ใส่กระเป๋าได้เลยใส่กระเป๋าเสื้อได้เลยนะมันเล็กประมาณสี่นิ้วครึ่งเองนะครับ ขนาดปากกาเขียนหนังสือนี่แหละครับนะครับแต่ว่า ความใหญ่ของใบมีดความกว้างของใบมีดมันจะมีกว้างมันจะมีความกว้างกว่ามีด มีด มีดปากกาทั่วๆไปนะครับ มันจะมีความกว้างความหนากว่ามีดปากกาทั่วๆไปเพราะมีดพวกนี้เนี่ยเขาทำออกมาใช้งานนะครับ เนี่ยทำออกมาใช้งาน ลายเสมาใบโพครึ่งใบ สไตล์โบราณนะครับ นี่นะครับเราดูพวกงาเราดูพวกเงินเนี่ยนะเงินงาเนี่ยพิจารณาได้เลยนะครับว่าเก่าจริงนะครับ เนี่ยทั้งเงินทั้งงานี่นะ เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับเงินเก่าเงินโบราณเงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ แล้วเล็กด้วยนะฮะขนาดเล็กๆนี่หายากนะปัจจุบันเนี่ย เล็กๆนี่หายาก สมัยก่อนผู้ชายจะไม่นิยมพกเล็กๆนะครับจะนิยมพกพวกมีดควานช้างเป็นหลักนะครับสมัยก่อนนี้ใช้งานกันจริงๆ แต่ปัจจุบันนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไป ของใหญ่ๆพกยากนะครับ เนื่องจาก เราจะพกไปไหนมาไหนนี่มันลำบากต้องพกแบบกระทัดรัดมีดเล็กๆก็ได้รับความนิยมแทนมีดใหญ่ๆนะครับมีดใหญ่ๆนี่ก็เก็บไว้ตามบ้านเก็บไว้ในห้องพระเป็นหลักแล้วนะครับ เนี่ยแต่ก็เป็นมีดที่หายากทั้งคู่พบเจอยากทั้งคู่นะครับ เนี่ยมีดเล็กๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยความที่เขาเป็นงาเก่างาลั่นงาล้าวงาฉ่ำนะครับ ถูกจับถูกใช้มาเป็นประจำแต่ก็ยังมีความ สมบูรณ์ของมีดเนี่ยมีความสมบูรณ์ของมีดเนี่ยเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับมีดเล่มนี้ สไตล์แบบบ้านๆเลยนะสไตล์ศิลปะแบบบ้านๆเลยนะครับมีดอย่างเนี้ยเราเอื้อมถึงนะครับ พุทธคุณนั่นเหมือนกับมีดราคาเล่มหลักแสนนะฮะ พุทธคุณเหมือนกันเลยนะครับ นี่เราใช้พุทธคุณเราใช้ความเข้มขลังใช้ทำพิธี ทำพิธีในการทำน้ำมนต์ล้างอาถรรพ์อะไรต่างๆนี่นะครับ ได้เลยนะครับป้องกันสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษ เมตตา เมตตามหานิยมค้าขายติดต่อพูดคุยนะครับ หรือว่า คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดมหาอุด มีครบอยู่ในตัวนะครับมีหลวงพ่อเดิมเนี่ยครอบคลุมครอบคลุมทุกอย่างนะครับ ครอบคลุมทุกอย่างเราจะทำน้ำมนต์เสริมโชคเสริมวาสนาเสริมดวงชะตานะครับได้หมดเลยหรือจะขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี ที่ถูกกระทำด้วยคุณผีคุณคนนะครับที่ถูกกลั่นแกล้งลมเพลมพัดอะไรพวกนี้คุณไสยมนต์ดำพวกนี้เนี่ย ถ้ามีมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยสามารถขจัดปัดเป่าได้นะครับทีมงานของผมแต่ละคนเนี่ยไม่ได้ไปหาพระไม่ได้ไปหาอะไรเลยนะครับมีมีดหลวงพ่อเดิมใช้มีดหลวงพ่อเดิม ขจัดปัดเป่า โดนของโดนอะไรมานี่ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่สบายนะครับบางคนนี่เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะเกือบเอาชีวิตไม่รอดก็รอดเพราะมีดหลวงพ่อเดิมนี่แหละครับมีดมีดหลวงพ่อเดิมมีดหลวงพ่อรุ่งเนี่ยนะครับ มีพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันเพราะทั้งหลวงพ่อรุ่งทั้งหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็มีครูบาอาจารย์เดียวกัน นะครับ อ่าก็เป็นหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองหลวงพ่อเทศวัดสัททะเลนะหลวงพ่อรุ่งก็เป็นศิษย์หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองเป็นศิษย์หลวงพ่อเทศวัดสัททะเลเหมือนกันนะครับได้รับการถ่ายทอดวิชามีด มาจากครูบาอาจารย์เดียวกันเพราะฉะนั้นความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาจะ ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันแต่ราคาก็จะต่างกันนิดนึงนะครับหลวงพ่อเดิมก็จะมีราคาสูงกว่านิดนึง แต่มีดหลวงพ่อรุ่งหายากกว่ามีดหลวงพ่อเดิมนะครับมาดูมีดด้ามนี้นะครับนี่ มาดูความเก่าของพวกอลูมิเนียมนะอลูมิเนียมความเก่าเขาเขาก็จะแสดงความเก่าของเขาสไตล์อลูมิเนียมนะครับ มีดด้ามนี้ก็มีอายุพอๆกับมีดหลวงพ่อเดิมเมื่อสักครู่นี้ก็ก็คือมีอายุเกือบเกือบร้อยปีเหมือนกันนะครับ นี่ดูความเก่าของอลูมิเนียมนะ โน่นนะฮะความเก่าของอลูมิเนียมไม่มีความสดไม่มีความใสนะครับ นี่มีแต่ความคล่ำคล้าของโลหะนะครับที่เป็นชนิดของอลูมิเนียมนะ แล้วก็พวกไม้พยุงพวกนี้มีความเก่าจริงนะครับแล้วก็เป็นมีดขนาดเล็ก ยาวรวมด้ามและฝักเนี่ยสี่นิ้วเท่านั้นไอ้ห้านิ้วเท่านั้นเองนะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ พวกปอกรัดกันมีดนี่ก็เป็นพวกอลูมิเนียมขาบินโตพวกงา นะครับ งาบริเวณนี้ก็เป็นงาฉ่ำเป็นน้ำผึ้งเลยนะครับ แล้วก็รัดด้วยอลูมิเนียมขาบินโตไว้ที่ ปลาย ปลายด้ามอีกทีนึงเพื่อเพื่อป้องกันไม่ให้งาแตกไม่ให้งาชำรุด มีดอย่างนี้ถือว่าเป็นมีดที่มีความสมบูรณ์นะ เป็นมีดที่มีความสมบูรณ์เพราะเขา อ่าเนี่ยป้องกันการชำรุดของงามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยาวกว่ามีดหลวงพ่อเดิมประมาณครึ่งนิ้วนะครับประมาณครึ่งนิ้วก็คือขนาดมีดปากกานั่นเองนะครับ นี่ นะครับ สมบูรณ์นะครับไม่มีขาดแม้แต่ข้อเดียวทีนี้ เรามาดูพวก โลหะเรามาดูพวกศิลปะของช่างนะครับเป็นศิลปะของ ช่างที่วัดหนองสีนวลก็คือการตีการตีมีดขึ้นมาจากวัดเลยนะครับก็จะมีพระภิกษุสามเณรหลวงพ่อลุ่งเด็กวัดชาวบ้านมาช่วยกันนะครับ มีดหลวงพ่อลุ่งก็จะกระจายอยู่บริเวณ หัวหวายบ้างบริเวณ หนองสีนวลบ้างตาคลีบ้างอยู่บริเวณนี้แหละครับนะ แต่ว่าสร้างไว้น้อยนะสร้างไว้น้อย นานๆจะพบเจอทีหนึ่งดูลักษณะมีดดูลักษณะธรรมชาติของมีดนะครับ นี่เป็นการตีขึ้นที่วัดหลวงพ่อลุ่งอธิษฐานจิตปลุกเสกให้มีความเข้มขลังทุกด้ามนะมีความเข้มขลังทุกทุกเล่ม จะหามีดสวยๆของหลวงพ่อลุ่งนั้นยากนะครับ ยาก ราคามีดหลวงพ่อลุ่งบางทีเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับน้องๆหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะเนี่ยครับ เนี่ยความเก่าเห็นไหมครับความเก่าอยู่เป็นลุ้งเลยนะครับเป็นลุ้งเลยเนี่ยนะครับความเก่าความแห้งของโลหะ เห็นไหมครับ อ่า นี่ ความคล่ำคร่าแล้วก็พวกสนิมขุมนะครับ เราดูพวกสนิมขุมเนี่ยเห็นไหมครับนี่นี่สนิมขุมเนี่ย เนี่ยสนิมขุมกินลึกเลยเหมือนกันนะ มีดด้ามนี้ก็ต้องรักษาให้ดีเหมือนกันนะครับ ตะกรุด เนี่ยมีตะกรุดอยู่ที่สันมีดด้วยนะครับมีตะกรุดที่สันมีดเนี่ยสามดอกครับก็คือทองแดงทองเหลืองเงินนะครับ ทองแดงทองเหลืองเงินเราจะเห็นว่าทองแดงเก่ามีลักษณะเป็นอย่างไร ทองเหลืองเก่ามีลักษณะเป็นอย่างไรเพราะทองเหลืองพวกนี้มีอายุพอๆกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ เงินพวกนี้นะครับ สังเกตความคล่ำคร่าของโลหะนะครับ แล้วก็ตามซอก รอยต่อของซิว แล้วก็พวกสนิมขุมเนี่ยสนิมขุมเนี่ยกิน กินทับไปในรอยตอกเลยนะครับ นี่บริเวณนี้สนิมขุมเห็นไหมครับ นี่บริเวณนี้เห็นไหมครับ เนี่ยสนิมขุมที่มันกินในลักษณะแบบนี้ โลหะเก่าที่มันเป็นสนิมได้มันจะออกในลักษณะแบบนี้แหละครับ เนี่ยเป็นทรายเลยนะผิวนี่เป็นทรายเลยนะ นี่เห็นไหมครับ บริเวณคมมีดก็บิ่นไปบ้างนะฮะบิ่นไปบ้างเนื่องจากว่าสนิมมันกินนะครับ เนี่ยสนิมกินสนิมขุมกินเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าสมบูรณ์นะสมบูรณ์ เนี่ยสนิมขุมเป็นแบบนี้นะครับดูผิวของมีดดูความแห้งของผิวมีดนะครับ อย่างนี้แท้นับหนึ่งเลยนะครับแท้ตาเปล่าด้วยเลยนะครับเล่มเดียวเที่ยวได้ทั่วไทยเหมือนกันนะครับ เนี่ยมีดหลวงพ่อรุ่งที่สภาพดูง่ายๆสภาพที่มีความสมบูรณ์ แบบเนี้ย หายากนะครับแบบนี้หายากมากลักษณะมีดเนี่ยทรงปลาหลดเลยนะครับเนี่ยเป็นมีดเหน็บทรงปลาหลด นี่ เมื่อเปรียบเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ย นี่มีดหลวงพ่อเดิมเห็นไหมครับ สไตล์เอกลักษณ์อะไรต่างๆนี้เขาต่างกันมากนะครับต่างกันมากทำให้เราแยกแยะสำนักได้นะครับแต่ประวัติก็คือมีดหลวงพ่อเดิมกับมีดหลวงพ่อรุ่งจริงๆนะเพราะมีดพวกนี้เป็นมีดท้องถิ่นนะครับ เอ่อเป็นมีดท้องถิ่นก็คือเป็นมีดแถวตาคลีนะเป็นมีดแถวตาคลี ตา วัดหนองโพก็อยู่อำเภอตาคลีเนี่ยนะครับตำบลหนองโพอำเภอตาคลีนะครับ นะฮะวัดหลวงพ่อรุ่งนี่อยู่อยู่ที่ตาคลีเลยนะครับอยู่ที่ตาคลีเลยห่างจากวัดหลวงพ่อเดิมประมาณสัก ถึงยี่สิบกิโลหรือเปล่าไม่รู้ลืมจับกิโลทุกทีเวลาไปไหว้หลวงพ่อรุ่งไหว้หลวงพ่อเดิมเนี่ย นะครับ นู่นดูโลหะดูโลหะที่เขาเป็นสนิมนะครับเพราะเหล็กเขาต่างกันนะเหล็กต่างกันหลวงพ่อเดิมนี่ฮะหลวงพ่อเดิมลักษณะสนิม จะกัดกร่อนเท่านั้นนะฮะกัดกัดกร่อนเห็นไหมครับกัดกร่อนคล้ายๆกับผุตามผิวเห็นไหมครับแต่ของหลวงพ่อรุ่งนี่ ของของหลวงพ่อรุ่งนี่ สนิมกินกินเข้าไปในเนื้อเหล็กเลยนะครับ เนี่ยกินเข้าไปในเนื้อเหล็กแบบนี้นะฮะ แต่ของหลวงพ่อเดิมเนี่ย กัดกร่อนตามผิว อ่า เนี่ยตามผิวในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าเหล็กคนละชนิดกันนะครับ แต่พวกงาเนี่ยมีความเก่าความฉ่ำพอๆกันเงิน เนี่ยเงินก็เก่านะครับ นี่ไหมครับดูง่ายทั้งคู่นะครับหลวงพ่อเดิมสี่นิ้วครึ่งหลวงพ่อรุ่งห้านิ้วนะครับนี่ สวยงามทั้งคู่เลยนะครับมีดแบบนี้ อ่ะ นี่ เอบ ประมาณนี้ครับพี่น้อง นะประมาณสิบกว่านาทีนะครับสำหรับ วิดีโอนี้ เพื่อที่จะให้พี่น้องได้ชมมีดแบบหลากหลายรูปแบบนะครับ ทั้งมีดที่ เป็นแหมทางพยุหะและก็เป็นมีดที่แหมแบบสไตล์แบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ รูปลักษณะแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยผมก็จะได้นำเอามาให้กับพี่น้องได้ชมอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ประมาณนี้ พี่น้องครับก่อนจะจบวิดีโอนี้พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมอยากจะรู้จักกับผมก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สองเก้าหกห้าหก นะครับ ติดต่อพูดคุยเล่าประสบการณ์อะไร ที่ได้เห็นประสบการณ์จากการใช้มีดหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อเดิมและครูบาอาจารย์ต่างๆมาได้ทางเบอร์โทรหรือว่าทักมาทางไลน์ก็ได้นะครับเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้อย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์มันเป็นไลน์เก่าผมเข้าดูไม่ได้นะครับอันนี้หมายเหตุไว้เลยนะหมายเหตุไว้แต่พี่น้องก็ไม่ค่อยได้ ไม่ได้ไม่ค่อยได้จดจำกันนะครับเพราะว่าเวลาเพิ่มเพื่อนแต่ละทีก็ไปเพิ่มเพื่อนทาง ไอ ดี ไลน์ แล้วผมก็เข้าดูไม่ได้ ต้องเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรเท่านั้นนะครับถึงจะติดต่อกับผมได้นะ แล้วเมื่อติดต่อเข้ามาแล้วขอร้องอย่าถามเรื่องเก๊แท้เก่าใหม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องส่งภาพมาให้ผมดูนะครับถ้าถามเรื่องพวกนี้เนี่ย ผมไม่ขอตอบนะครับถือว่าไม่มีประโยชน์ใดๆต่อ ต่อการส่งมาเลยผมผมขออนุญาตไม่ตอบตรงนี้นะครับ พี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันศุกร์ ก็ขออาราธนาบารมีหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อรุ่งครูบาอาจารย์ทุกองค์ดลบันดาลปกป้องคุ้มครองให้พี่น้องและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।